เรามาเปิดตัวล้อใหม่กันอีกแล้วนะครับสำหรับล้อ Venom VT4 ตอนนี้คร่าวๆมีอยู่ สาม สีนะครับ ก็คือ สีทอง สี จี แอล แล้วก็สี เอชบี
ขออนุญาต
นะครับมันเป็นดีไซน์ที่ที่แบบว่า Luxury นะ
เออ
แล้วก็ก้านเพรียวบางแต่ความแข็งแรงยังมีอยู่เหมือนเดิมอ่ะมีชุบลมแถมมาให้นะครับ
อืม
ผมว่าสีนี้ไปได้กับทุกสีรถเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบสีขาว สีดำ
พี่ดูดิก้านมันเล็กมากเลยนะก้านแบบเนี้ยถ้าล้อมันไม่แข็งแรงอ่ะไปไปไปอย่างไวนะ
อยู่ไม่ได้นะ ไม่คิดเลยว่าก้านบางขนาดนี้แล้วจะแข็งแรงได้อะแต่
อืม
Lenso ทำได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดตัวล้อใหม่กันอีกแล้วนะครับสำหรับล้อ Venom VT4
สี่แล้วเหรอพี่ตอนนี้
ใช่ตอนแรกมันมี VT สาม VT ห้า
อ่า
ออกมาก่อนสำหรับพวกรถ
ครับ
พี พี วี
ครับ
สาย Luxury Car อันนี้นี่พรีเมียมกว่า VT สาม VT ห้า ผมแอบเห็นมาแล้วว่าล้อสวยมาก ไม่รอช้าไหมเปิด
อ่ะแกะเลยดีกว่า
ให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าล้อที่เรานำมาดูอะ
หน้าตาเป็นไงเพราะผมยังไม่เคยเห็นจริง
สวยสวยสวย
ๆมีกี่สีอะพี่ต้น
ตอนนี้คร่าวๆมีอยู่ สาม สีนะครับ ก็คือ สีทอง สี จี แอล แล้วก็สี เอชบี
ขออนุญาตครับ
นะครับ มันเป็นดีไซน์ที่ที่แบบว่า Luxury นะ
เออ
แล้วก็ก้านเพรียวบางแต่ความแข็งแรงยังมีอยู่เหมือนเดิมอ่ะนี่คือ
อืม
Finite Element Technology นะครับที่
เผื่อส่วนเกินออก
ใช่ ส่วนที่ไม่ได้ไม่ได้รองรับแรงกระแทกมาก
ครับ
แล้วก็น้ำหนัก
มัน
น้ำหนักนี่เบาเท่าเดิมเลย นี่ขอบ ยี่สิบ นะครับ
ครับ
เบานะ
เออ
เบานะ เบานะ ขอบ ยี่สิบ นะ
อันนี้กว้างเท่าไหร่ครับพี่ต้นเก้าครึ่ง
สเปคเก้าครึ่งครับ ออฟเซ็ต สิบห้า ครับ
ก็เท่ากับพวกวี
ใช่เท่า วี ทีสาม
ที
VT ห้า เลย แล้วสำหรับล้อ
แต่
Venom VT สาม VT ห้า รวมไปถึง VT สี่ มีชุบลมแถมมาให้นะครับ ดีไซน์คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกไงบ้างคุณเปา
ผมชอบอย่างแรกเลยก้านมันดูดิมันเล็กแต่มันแข็งแรงอยู่มันดูแบบว่ามันคมนะ
ถ้าพูดง่ายก็คือ front look เหมือนเดิม สวยนะ นี่คือสีทองนะครับ เพื่อนๆ สีทองของเรามันจะออกแบบสว่างสว่างหน่อย
ขอแกะทุกสีเลยดีกว่าป่ะ
ได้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 
อ่า
อันนี้ Hyper Black สีที่คุณเปากำลังหยิบขึ้นมาคือสี จี แอล นะครับ จะออกแบบเทากันนิดๆ ในสามสีเนี่ย จริงๆอ่ะผมมาชอบสีทองนะ ถ้าดีไซน์เนี่ยผมชอบสีทองกับสีนี้ลองลงมา ผมว่าสีนี้ไปได้กับทุกสีรถเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบสีขาว สีดำ
ผมว่าทองอ่ะมันให้อารมณ์แบบว่า feel Cayenne อ่ะ
หรูๆ อ่า ใช่เหมือนล้อพวกรถยุโรป
ดูแพงอ่ะ
ถ้าแบบไปอยู่กับพวกแบบฟาร์หมี ฟาร์หมีเอเวอเรสต์อะครับ
และ พี ซี ดี มันเท่าไหร่พี่
อ่าหกรูร้อยสามเก้านะครับ
หกรูร้อยสามเก้ามันใส่ล้ออะไรได้มั่ง
ใส่กับรถอะไรได้บ้าง
อ่าใส่กับรถอะไรได้มั่ง
สาย พี พี วี Toyota ตอนนี้ก็ต้องเป็น Fortuner ที่แบบขายดีมากในบ้านเรา
อืม
ถ้า Isuzu ก็ต้อง มิว เอ็กซ์
มิวเอ็กอ่า
มิว เอ็กซ์มิว เอ็กซ์ จริงๆ ถ้า มิว เอ็กซ์ ใส่เมียวสีขาว ใส่สีทอง แล้วไปโหลดแบบจัดทรงแบบร้านน้ากมลชอบทำอ่ะ
อ่า
ผมว่าโคตรเท่เลย
อ่าจริง
แล้วก็ Ford ต้อง Everest Everest ต้องแบบใส่ยางใหญ่ๆหน่อยเนาะ
ครับ อาร์ ที หรือ เอ ที ให้มันดูมีบ้างๆหน่อยมิตซู
ใช่ครับ มิซูต้องไททันตัวใหม่เลย แล้วก็ปาเจโร่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ใส่ได้ ไปหล่อไปหล่อทุกทรง
เพราะอย่างอย่าง ตัวสูงก็ใส่ได้นะพวกกระบะตัวสูงอ่ะเออที่มันเป็น
ได้ครับ
พี ซี ดี หกรูร้อยสามเก้าอ่ะเออ
ใช่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรถ พี พี วีกระบะถ้าแบบผมว่าตัวตัวเตี้ยก็ใส่ได้นะทรงเนี้ยขอบยี่สิบแบบพวกยีราฟแคสไฮแลนเดอร์อะไรเงี้ย
ครับ อ่าก็แล้วแต่คนอยากทำ
ใช่
แต่แนะนำเป็นตัวสูงดีกว่าพี่ดูดิก้านมันเล็กมากเลยนะก้านแบบเนี้ยถ้าล้อมันไม่แข็งแรงอ่ะไปไปไปอย่างไวนะ
อยู่ไม่ได้นะ ไม่คิดเลยว่าก้านบางขนาดนี้แล้วจะแข็งแรงได้อะแต่
อืม
Lenso ทำได้แล้วแบบขอบยี่สิบยางมันบางไงว่าแบบกระแทกหลุมแรงๆนี่แบบ
โอ้ รถสาย พี พี วี มันหนักนะพี่ต้น
ใช่ครับตันเกือบสองตันอะ
ตันใช่
หนักพอๆพวกรถไฟฟ้าเลย
ล้อตัวนี้มันแม็กโหลดอยู่เท่าไหร่พี่ต้น
แปดร้อยห้าสิบครับ
โอ้ก็เยอะ
เยอะครับเยอะรวมไปถึงการรับประกันล้อจากทาง Lenso นะครับเรารับประกันตลอดอยู่การใช้งานนะมีการรับประกันสีสองปีนะครับเพื่อนๆเออถ้าใครเป็นตามโมตาแมวเนี่ยสามารถแบบเคลมวงใหม่ได้เลย
ครับ
จะแจ้งทางผ่านทางร้านที่เป็น dealer เราก็ได้หรือว่าจะแจ้งผ่านเข้ามาทางเพจ Lenso View ก็ได้นะครับเรามีแอดมินคอยตอบคำถามกับทุกคนเลยส่วนใครสงสัยว่าล้อตัวนี้จะเปิดขายเมื่อไหร่นะครับไม่เกินวันสองวันเนี่ยเราพร้อมจะจำหน่ายแล้ว
เร็วขนาดนั้น
แน่นอน
<laughs> แล้วมันสามารถใส่กับยางอะไรได้บ้างพี่ต้นของ Lenso
ถ้า พี พี วี Luxury Car ก็ต้อง จี ซี วัน หน่อยครับล้อสวยๆต้องมียางที่แบบรองรับขอบล้อที่ดีอ่ะ
rim guard
เพราะว่ายาง จี ซี วัน ของเรานั้นมี rim guard เพื่อรองรับแอบเป็นพ่อบ้านสายซิ่งก็ต้องยางฟีนิกกับพวกออฟโรดอะครับ
ครับ ฟีนิกซ์โรด ออฟโรดก็จะเป็น อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วเรื่องเทคโนโลยีเดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ดู
ได้ให้เพื่อนๆดูกันว่าเทคโนโลยีที่เราภูมิใจเป็นเอกสิทธิ์ของ Lenso เองนั้นดีแค่ไหนนะครับ
LITETECH Plus by Lenso วิเคราะห์ด้วยโปรแกรมขั้นสูง Finite Element เบาเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ มาตรฐานระดับโลก LITETECH Plus by Lenso Flow Forming Technology ผลิตที่อุณหภูมิต่ำเอกสิทธิ์ของ Lenso LITETECH Plus by Lenso รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งาน เบาแข็งแกร่ง ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ LITETECH Plus by Lenso.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอที่เรานำเข้าไปให้เพื่อนๆดูนั้นโชว์ความเบาให้เพื่อนดูหนึ่งทีไปสำหรับท่าพิเศษของเรา
เนี่ย
ฝั่งนี้สิอย่างนี้
เนี่ย
เบาจริง
เนี่ยผมยกแบบนี้
<laughs> การันตีเลยว่าเบาครับแข็งแรงแน่นอนฝากไว้ด้วยครับล้อดีๆจากทาง Lenso รอชมล้อ unbox รุ่นใหม่ต่อไปได้นะครับกับเราสองคนนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ